รถหน้าปลาดุกน่ารักน่ารัก
君の虜になってしま
กระจกด้านข้างกว้างๆแบบตู้ปลาอควาเรียมยังอายบุ้ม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  รถหัวสูงสูงซะจนขึ้นที่จอดรถบางห้างไม่ได้ ใหญ่กว่านี้ก็มีบัสนั่งพร้อมกันได้ทั้งปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกหลานเหลนล้น ป๊อปพิธีกรกับที่สุดของเรื่องรีวิวครับและวันนี้เราอยู่ที่ฮุนไดบางนากับรถใหม่ล่าสุดของค่ายฮุนไดตัวตายตัวแทนของ hyundai h1 Hyundai Staria นั่นเอง ด้านหน้าของ Hyundai Staria จริงๆแล้วคำว่า Star มาจากดวงดาว เรียเนี่ยมันคือการสาดแสงส่องลงไปบนพื้นโลกรวมกันคือดวงดาวที่กำลังแผ่แสงเจิดจรัสออกไปนะฮะซึ่งสังเกตได้จากเส้นสายของไฟด้านหน้า Daytime Running Light จะเป็นแนวนอนแบบนี้แต่เสียดายที่ตัวไทยเส้นตรงกลางเราไม่ได้ไฟมาด้วยนะถ้าเป็นตัวเกาหลีเนี่ยมันเป็นไฟยาวตลอดแนวเลยและรวมถึงชุดโคมไฟด้านหน้า LED ทั้งโคมแบบนี้เสียดายอีกเหมือนกันว่าถ้าเป็นตัวเกาหลีเนี่ยมันเป็น LED แนวตั้งเรียงกันลงไปดูสวยลงตัวและดูล้ำอนาคตมากกว่ารุ่นนี้แต่เอาล่ะเวอร์ชั่นไทยก็ถือว่าตัดออปชั่นน้อยไปมากๆเมื่อเทียบกับตัวเกาหลีด้านหน้ามีความกว้างถึง 1,997 มิลลิเมตรกว้างขึ้นกว่ารุ่นเดิมระดับหนึ่งเลยทีเดียว เส้นสายด้านข้างของตัวรถมาในแนวรถตู้ MPV โดยสมบูรณ์นะฮะตัวรถจะมีความสูงและก็มีสัดส่วนของกระจกเนี่ยที่ถือว่าใหญ่มากและยิ่งรุ่นล่าสุดเนี่ยลองดูสิครับกระจกเนี่ยสูงเกือบถึงครึ่งคันรถเลยทีเดียวถือว่าเพิ่มความโปร่งให้กับห้องโดยสารของ Staria คันนี้บางคนถึงกับเรียกว่ารถตู้ปลาเคลื่อนที่นะฮะและระยะฐานล้อคันนี้เนี่ยยาวถึง 3,273 มิลลิเมตรยาวขึ้นกว่ารุ่นเดิมอีกเพราะฉะนั้นหมายความว่าพื้นที่ห้องโดยสารภายในที่มากขึ้นนั่นเอง ล้อแม็กที่ให้มาเป็นลายใหม่ปัดเงาลงสีเทาลายนี้บางคนก็ว่าเหมือนปลาหมึกบางคนก็บอกว่าเหมือนปลาดาวยางที่ให้มาเป็นขอบ 18 ขนาด 235/55 เป็นยางยี่ห้อคัมโฮซีรีส์ที่เน้นความนุ่มในการขับขี่สำหรับด้านท้ายสูงๆโย่งๆกระจกใหญ่ๆแบบนี้มันมาพร้อมกับไฟท้ายฮะทรงครู่ตั้งงานแบบนี้เลยเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากตึกสูงในกรุงโซลประเทศเกาหลีนะฮะมันเป็นไฟจุดๆๆอย่างนี้นะเขาเรียกมันว่าไฟ อะไรวะพาราเมทริกซ์ เรียกว่าโอ้โหก็เท่ดีนะแต่มันติดเฉพาะท่อนนี้ท่อนนี้มันเป็นท่อนหลอกนะมันไม่มีไฟติดขึ้นมาที่ท่อนนี้นะครับก็เสียดายเนาะทำบางทีน่าจะทำมาทั้งแนวเลยนะรวมถึงกุญแจของคันนี้เรียกว่ากุญแจเนี่ยสั่งงานฟังก์ชันได้เยอะมากเลยลองดูกันใกล้ๆนะกุญแจเนี่ยเหมือนรถยุโรปเลยบางค่ายนะดาวล้านดวงยังไงไม่รู้นะ มันจะมีปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อก ปุ่มเปิดฝาท้าย หรือว่าจะเปิดประตูข้างสองฝั่ง หรือว่าปุ่ม Push Start เครื่องยนต์เนี่ยได้จากรีโมทตรงนี้หมดเลยทั้งอันนะ รวมถึงเนี่ยจริงๆเนี่ยคันนี้ไม่ได้มีระบบเตะเปิด แต่ถ้าเราพกกุญแจแล้วมายืนใกล้ๆฝาท้าย มันจะเปิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเตะอะไรเลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า แล้วเราก็นั่งอยู่ในรถ Hyundai Staria คันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสัมผัสแรกที่ขึ้นมาดูนะ จริงๆมันก็รู้สึกดูดีมีความล้ำอนาคตจากรุ่นเก่าขึ้นมานิดนึงไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย นะทรงก็รู้สึกไม่ใหญ่มากฮะมีปุ่มกดเยอะมากเลยนะนี่ดูเนี่ย2 4 6 12 ปุ่มมีอะไรให้เลือกเยอะแยะคันนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะครับก็ถือว่าดีไซน์ใช้ได้นะตรงนี้มีทริมอลูมิเนียมมาหนังสัมผัสเนี่ยเป็นส่วนที่สัมผัสดีที่สุดในรถคันนี้เลยคือพวงมาลัยคันนี้นะ เบาะถ้าเทียบกับคันเก่าก็วัสดุธรรมดาธรรมดาคันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าตรงตำแหน่งคนขับแต่สิ่งที่ตัดหายไปเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมก็คือเบาะเป่าร้อนเป่าเย็นอันนี้หายไปนะในรุ่นเก่ามีแต่รุ่นนี้ไม่มี สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือมาตรวัดคันนี้ให้มาเป็นขนาด 12.3 นิ้ว Full Digital เหมือนรุ่นท็อปที่เกาหลีเลยนะจอแบบนี้นะ จอที่เกาหลีก็ให้แบบนี้มาถือว่าดี เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะแต่ให้มาเป็นเกียร์ปุ่มนะก็คล้ายๆกับ Honda นะครับจุดหนึ่งคือรถรุ่นนี้เข้าเกียร์ N ไม่ได้นะคุณผู้ชมใครจะขับไปจอดซ้อนแล้วเข้าเกียร์ N ไม่ได้เพราะคันนี้เขาถือว่ารถมันใหญ่ไงเขาเอาความปลอดภัยเป็นหลักเราต้องจอดเป็นที่เป็นทางนะอันนี้ก็คือคนฮุนไดเขาอธิบายมา จอตรงกลางเป็นระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วมาพร้อมกับ Apple CarPlay แบบ Wireless อันนี้ถือว่าดีมาก แต่สิ่งหนึ่งที่อยากคอมเมนต์หน่อยคือจอมันไม่ค่อยละเอียดมันน่าจะเพิ่มความละเอียดได้มากกว่านี้อีกหน่อยนึง กระจกมองหลังก็ให้มาเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของอุปกรณ์ยุคนี้แล้ว สรุป ใช้ได้เลยอันนี้มีความกว้างโอ้โหที่บังแดดกว้างมากนะแล้วก็มีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ ที่เก็บของเยอะแยะไปหมดเลยรถคันนี้นะว่าจะเก็บข้างหน้าของหน้าปัด ที่เก็บพระเครื่องตรงกลางแบบนี้ ช่อง wireless charger ก็ให้มานะโอ้โหที่เท้าแขนซึ่งมันให้อารมณ์เหมือน ยานอวกาศจริงๆอ่ะคือดูสิคุณผู้ชมพอวางแขนไปใช่ป่ะ โอ้โหมันเรียกว่ามันใหญ่เบิ้ม มากๆเลยนะคันนี้รวมถึงที่นั่งฝั่งคนนั่งตอนหน้าก็ใหญ่โตมโหฬารไม่แพ้กัน ปุ่มด้านบนเนี่ยมีปุ่มเยอะแยะไปหมดเลยเปิดประตูด้านข้างไฟฟ้าสองข้างเปิดประตูท้ายเป็นแบบโฮไฟฟ้าเหมือนกันรวมถึงไฟห้องโดยสารแบบ LED ก็ให้มาเป็นแบบนี้ด้วยแต่ส่วนตัวรู้สึกไฟห้องโดยสารมันไม่ค่อยสว่างมันมืดไปนิดนึง นะฮะ คันนี้เป็นเบาะ 11 ที่นั่งตรงกลางจริงๆนะตรงนี้เนี่ย ยกขึ้นเป็นที่นั่งได้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยนั่งกันเท่าไหร่นะเราก็จะปรับมันลงมากลายเป็นที่วางของแบบนี้และดูสิครับฝั่งคนนั่งฝั่งนี้นะโอ้โหใหญ่โตมโหฬารมันเว้าตรงนี้ไปอีกนิดนึงกล่องเก็บของก็ใหญ่มากเฮ้ย นะก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะกล่องเก็บของ มันไม่ลึกดีกว่าพูดง่ายๆคือมันกว้างอะนะแต่มันเก็บของได้ตรงนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราไปลองขับดีกว่าว่าคันนี้สมรรถนะการขับขี่เชื่อว่าใครหลายๆคนอยากจะรู้ที่สุดของเราจะมาขับให้ดูเป็นช่องแรกๆรวมถึงผมเองสูง 180 แบบนี้จะนั่งให้ดูทุกแถวเลยว่าคันนี้นั่งได้จริงหรือเปล่านะครับกับรถตู้ Hyundai Staria ไปลองขับกันเลย Eco Sport โอเคนะ 1 2 3โอ้ย
พร้อมครับ 1 2
6 7 8 9 100 หยุด
13.2
ก็ประมาณ 12 วิเนาะ
13.3 13.32
แล้วเราก็ลองขับนะอยู่บนรถ Staria คันจริงคันแรกๆของประเทศไทยนะครับที่มาทดลองให้ทุกคนได้ดูกันว่า Staria ขับแล้วจะเป็นไงรถหน้าตาปลาดุกคิ้วๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับอย่างที่บอกเขาบอกว่าดีไซน์คันนี้ไม่ชอบก็เกลียดไปเลยอันนี้แล้วแต่นะผมไม่สามารถตัดสินใจแทนใครได้ลองดูว่าคุณชอบหรือคุณไม่ชอบแบบนี้นะแต่พอก้าวเข้ามาขึ้นข้างในแล้วปุ๊บสิ่งแรกเลยที่รู้สึก step ของคันนี้มันสูงเราต้องใช้ความพยายามในการก้าวขึ้นมานิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะเหมือนซื้อมาเพื่อให้เด็กๆได้ขึ้นบ่อยๆหรือผู้สูงอายุนะครับอันนี้ต้องพาท่านไปลองดูนะพาเด็กๆไปลองนั่งดูว่าเขาขึ้นเนี้ยแล้วเขาลำบากไหมนะครับ ผมรู้สึกว่าความสูงในการก้าวขึ้นเนี้ยน้องๆปิกอัพยกสูงเลยนะต่ำกว่าปิกอัพยกสูงเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองนะถ้าได้บันไดเสริมขึ้นมาตอนที่ก้าวขึ้นมาเนี่ย จะดีมากเลยทำให้เราก้าวขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะแต่พอเราเข้ามานั่งปุ๊บ เฮ้ยวัสดุลูกเล่นมันดูแฟนซีฮะโดยเฉพาะจอหน้าปัดนะที่ให้มาใหญ่กว่า 12 นิ้วซึ่งอันนี้ดีเหมือนกับตัวท็อปที่เกาหลีเลยมีลูกเล่นนะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ย เห็นไหมกล้องน่ะติดขึ้นมานะครับถือว่าอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ใช้จอดิจิตอลให้เป็นประโยชน์และใช้งานได้จริงส่วนจอตรงกลาง 8 นิ้วอย่างที่บอกไม่ค่อยชัดแต่ข้อดีคือ Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto ไร้สายอันนี้ดีนะรถบางรุ่นรถหรูรถยุโรปบางคันยังไม่ให้แบบนี้มาด้วยซ้ำไปอันนี้ถือว่าใช้ได้เครื่องเสียงอย่าคาดหวังนะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มันถูกตัดออปชันไปจากเวอร์ชันเกาหลีเวอร์ชันเกาหลีได้ Bose นะฮะ10 กว่าลำโพงแต่พอมารุ่นนี้ฮะรุ่นที่ขายในไทยนี่เป็นออปชันหนึ่งที่ถูกตัดซันรูฟแน่นอนหายไปนะฮะไม่มีซันรูฟให้เราเห็นนะครับก็เป็นออปชันที่ถูกตัดไปไฟหน้าก็ไม่ได้เป็น full package นะฮะ เหมือนที่เกาหลีหลังคาคันนี้ก็เป็นหลังคาเนี่ยกระดาษรีไซเคิลธรรมดากดลงไปจะมีความนุ่มนิ่มอยู่บ้างนะ ก็ถือว่าโอเคไม่ได้น่าเกลียดมาตรฐานรถในไทยแต่เวอร์ชันเกาหลีตัวท็อป โทษทีฮะได้เป็น Alcantara นะสวยงามมากจริงๆแล้วเนี่ยของรุ่นที่ไทยกับที่เกาหลีถูกตัดไม่เยอะนะอย่างที่ผมบอกไปปุ๊บก็จะมีจอใช่ไหมเวอร์ชันไทยได้จอ 8 นิ้วแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันเกาหลีในจอเขาจะประมาณ 10 นิ้วจอจะเป็น wide screen จะไม่มีปุ่มข้างๆให้กดแบบนี้เลยคือเป็นจอยาวทั้งแถบเลยนะครับซึ่งก็แล้วแต่นะผมว่าจอไซส์นี้ก็โอเคนะแต่ถ้าได้ความละเอียดเยอะหน่อยนี่เจ๋งเลย พื้นที่นั่งนี่ไม่ต้องพูดถึงสบายหายห่วงนะฮะความเย็นของแอร์เนี่ยไม่มีปัญหานะปุ่มเกียร์ให้มาเป็นแบบนี้ บางคนถนัดการใช้เกียร์แบบเป็นคันโยกนะปรับตัวนิดหน่อยนิดเดียวเองไม่ยากหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้เป็นแล้วอันนี้ดีนะครับ ต้องบอกว่า Staria คันนี้มันใช้พื้นฐานของตัวรถแพลตฟอร์ม N3 นะในเครือเกียกับ Hyundai พูดง่ายๆว่าพื้นฐานคันนี้คือพื้นฐานเดียวกันกับ Carnival แต่ว่าพอมาอยู่ในคันนี้เขาจัด หมวดหมู่ของรถเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งคือคันนี้มันมาสไตล์รถตู้คือตำแหน่งนั่งมันจะสูง มันจะเป็นกล่องที่มีความสูงความโปร่งอย่างที่หลายๆคนแซวนะว่าเป็นรถตู้ปลานะดีว่าคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะไม่อย่างนั้นก็อาจจะร้อนมากกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นตำแหน่งนั่งมันจะสูงกว่าตำแหน่งพวงมาลัยมันก็จะมีความชันความเอียงเนี่ยเยอะกว่าในขณะที่เกียร์ Carnival เนี่ยตำแหน่งเบาะนั่งจะติดพื้นมากกว่านะแล้วก็ตำแหน่งเกียร์จะมีท่าขับเนี่ยที่เหมือนรถเก๋งทั่วไปมากกว่า แต่ข้อได้เปรียบของคันนี้ครับคือพื้นที่ใช้สอยภายในที่กว้างกว่าเกียร์แน่นอนเกียร์ Carnival เนี่ยการที่นั่ง 11 ที่นั่งเป็นไปได้ยากยกเว้นว่าเด็กตัวเล็กๆนั่งข้างหลังแต่คันนี้นั่งได้จริงเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูก่อนอื่นมาพูดเรื่องเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะ 2,200 ซีซีให้พละกำลังสูงสุด 175 แรงม้าแรงบิด 431 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีก็ถือว่าแรงม้าเพิ่มขึ้น 2 แรงม้านะจาก Hyundai H1 เดิมแต่แรงบิดลดลง 10 นิวตันเมตรนะครับแต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้เปลี่ยนเกียร์มาใหม่แล้วเป็นเกียร์ 8 สปีดในขณะที่ H1 เป็นเกียร์ 5 สปีดธรรมดาเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นการเปลี่ยนเกียร์โอ้โห smooth หายห่วงอัตราเร่งอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขา0ถึง100ครับประมาณ13 วิ 80 120 เร่งแซงนะฮะก็ใช้เวลาประมาณสัก 9-10 วินาทีได้นี่ในโหมดสปอร์ตนะ0 ถึง 100 มีออกตัวล้อฟรีนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ
เบรกคันนี้ให้มาเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ขนาดจานเบรกใหญ่เกือบเต็มวงแม็ก 18 นิ้วเลยนะฮะ เมื่อเราลองขับดูเนี่ยถือว่าชะลอความเร็วได้ดี แม้ว่าชะลอความเร็วจาก 140 ลงมาก็ตามเอาอยู่ สามารถเบรกได้นิ่มนวล แล้วก็สามารถกะระยะของเท้าเราในการเบรกเนี่ยได้ง่าย ถือว่าผู้ชายก็ขับได้ ผู้หญิงเนี่ยก็ขับได้ง่ายไม่แพ้กันเลยทีเดียว
ถ้าถามว่าหลายๆคนไปเทียบกับเกีย คานิวัลเทียบกันไม่ได้เกีย คานิวัลแรงม้าเขาตั้ง202แรงม้านะเยอะกว่าคันนี้ถึงตั้งเท่าไหร่วะ25แรงม้านะครับ ช่วงล่างต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ย ด้วยความที่รถเป็นศูนย์กระจกมันต่ำนะฮะแล้วคุณผู้ชมลองดูดิกระจกมันต่ำมากเวลาจ้ำคอสะพานเนี่ยเหมือนเราเล่น roller coaster มันจะบึ้มบึ้มมีความเสียวอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย โอ้โหมันจะกระแทกลอยเป็นอะไรหรือเปล่าแต่พอลงมาขับจริงๆแล้วเฮ้ยแต่มันเอาอยู่นะมันเป็นแค่ความเสียวจากสิ่งที่เราเห็นนะฮะแต่มันไม่ใช่ความรู้สึกจริงๆที่อยู่ข้างในใจของเรานะฮะผม
君の虜になってしまえば。
อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันนะก็ ถามว่าขับ130 140ยังนิ่งเลยยังนิ่งเลยแต่อัตราเร่งเนี้ยกว่าจะขึ้นไปได้140เนี่ยต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเสียงลมปะทะรอบคันเนี่ยแม้กระจกใหญ่ขนาดนี้นะแต่เสียงลมเพิ่งจะเข้ามาตอนที่ขับเกิน110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับการเก็บเสียงเนี่ยถือว่าทำได้ดีแม้คนที่นั่งข้างหลังตอนกลางหรือว่าขยับไปหน่อยเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงเนี่ยเบาแอบกระซิบว่าเบากว่ารถคลิปล่าสุดที่เราไปทำรีวิวด้วยซ้ำไปนะฮะเราไม่บอกว่าคลิปไหนต้องลองไปดูเนาะแต่นี่มันก็หลายๆ condition นะอาจจะเป็นยางหรือว่าการซีลรถที่มันมีการออกแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวถังแบบนี้ตอนแรกผมนึกว่าลมจะปะทะด้านข้างแรงนะเวลาขับแต่เอาเข้าจริงเอ้ยไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลยเรียกว่าเอาอยู่นะต่อให้ขับบนทางด่วนบูรพาวิถีนะครับขับด้วยความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ไม่รู้สึกว่าแรงลมปะทะขนาดนั้นนะครับแต่แน่นอนวันที่ลมแรงจริงๆอันนั้นก็คงต้องยอมนะเพราะว่าด้านข้างรถเนี่ยมันตัดลงไปเลยมันไม่ได้มีเหมือนเส้นสายที่เอาไว้รีดลมแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็คือทั่วๆไปอีกจุดหนึ่งจุดที่เราไม่พูดไม่ได้เลยคือวัสดุ ลดราคาแบบนี้นะ 1.999 ล้าน 2 ล้านมีทอน 1,000 นะแต่วัสดุมันแบบ ส่วนใหญ่เป็นพลาสติกไม่ใช่วัสดุบุนุ่ม คันนี้จุดที่ผมรู้สึกว่าวัสดุดีที่สุดก็คือวัสดุที่หุ้มพวงมาลัย
ตัวเบาะเองถามว่าเทียบกับ H1 เดิมโอเคไหมโอเคนะอาจจะดีขึ้นนะฮะแต่มันก็เป็นหนังสังเคราะห์อ่ะมันยังไม่ใช่หนังแท้นะซึ่งจุดนี้จริงๆแล้ว Kia Carnival อาจจะทำได้ดีกว่าถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่พิถีพิถันและปราณีตเรื่องวัสดุมากๆนะแต่ไม่ใช่ว่างานประกอบไม่แน่นนะงานประกอบแน่นเพียงแต่วัสดุมันไม่ใช่วัสดุตัวท็อปๆแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะมีการเปลี่ยนสเปคไม่ตรงกับเกาหลีที่เป็นรุ่นท็อป 7 ที่นั่งของเขานะแต่ก็ว่ากันไม่ได้นะ Kia Carnival ตัวท็อป 2,490,000 บาทนะครับคันนี้ 1,999,000 บาทก็ต่างกันเกือบๆ 500,000 บาทเลยทีเดียวนะก็คงเทียบกันไม่ได้ เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังกันดูดีกว่านะว่านั่งข้างหลังแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนั่งได้จริงหรือเปล่าว่าแล้วกระโดดไปเลยฮึบ อ๋อเราก็มาอยู่กับเบาะแถว2เรียบร้อยแล้วนะ จริงๆนั่งครั้งแรก เฮ้ยผมว่าโอเคเลยนะอย่างที่บอกวัสดุมันโอเคมันไม่ได้ดีมากหรอกแต่มันไม่ได้แย่นะคือมันเป็นหนังสังเคราะห์แบบรับรู้ได้เลยว่ามันไม่ใช่หนังแท้นะตัวเบาะเองแถว2เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเว้าในการรับ สะโพกหรือว่าหลังมากนักนั่งระยะทางไกลๆเนี่ยอาจจะมีเมื่อยบ้างต้องแวะบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันได้การเอนมาช่วยก็ถือว่าโอเคพนักพิงศีรษะเป็นจุดที่เตี้ยเกินไปนะเราต้องยกขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะพอไหวอยู่นะในการปรับแบบนี้นะ แอร์คันนี้จะเป็นแบบ2โซนโซนหนึ่งคือจะปรับอยู่ทางด้านหน้าและโซนหนึ่งคือปรับทางด้านหลังซึ่งโซนทางด้านหลังนี่จะปรับอยู่ตรงนี้ประตูฝั่งขวาแบบเดียวเท่านั้นนะแผงก็คุ้นๆนะฮะมันก็เป็นแผงที่ใช้แบบเดียวกันกับในเกียร์นั่นแหละไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะถือว่าใช้ได้เลยนั่งตรงนี้ก็โอเคลองนั่งตรงกลาง นั่งตรงกลางเฮ้ย ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมตรงกลางผมมันสบายกว่า มันมีความนิ่มของเบาะที่มากกว่าฮะ ดีเนาะ ไม่ต้องห่วงนะครับกับการนั่งคันนี้เพราะว่ามีเข็มขัดนิรภัยนะครับ3จุด ให้มาทั้งหมดทุกตำแหน่งเลยถ้านั่งตรงนี้แล้วก็คาดเข็มขัดไม่ต้องกลัวก็หลับสบาย ว่ะ แถว2ผมโหวตให้ตรงกลางนั่งสบายสุดฮะ นิ่มสุดไม่น่าเชื่อฮะตรงข้างๆมันแข็งกว่ายังไงไม่รู้ฮะลายเบาะที่เขาทำไว้เหมือนลายตรงคนขับเลยอ่ะคือมันนั่งมันเหมือนทรงมันเหมือนจะนั่งสบายหนานุ่มแต่ว่าลายเบาะตรงเนี้ยเนี่ยไอ้เส้นตรงกลางเนี่ยมันยันข้างหลังอยู่อ่ะมันเลยทำให้มันรู้สึกมันไม่ค่อยสบายนะ อันนี้คือการนั่งที่แถว2เดี๋ยวเราไปนั่งที่แถว3ดีกว่า2แถวนะเรากระโดดไปนั่งกันเลย เราก็อยู่เบาะแถวที่3นะการจัดวางของรุ่นนี้จะต่างรุ่นที่แล้วนิดนึงรุ่นที่แล้ว H1 เบาะจะเป็นแบบ2 3 3 3นะเพื่อให้ได้11ที่นั่งตามขั้นภาษีในไทยนะที่มันจะเสียภาษีต่ำกว่าจดป้ายฟ้าเนี่ยภาษีถูกนิดเดียวเองถ้าเทียบกับป้ายดำนะฮะ แต่คันนี้จะจัดที่นั่งแบบ3 3 2 แล้วก็3ข้างหน้าจริงๆตรงกลางเนี่ยมาเป็นที่นั่งได้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะแถวนี้เนี่ยแถวที่3เป็นเบาะแถวเดียวที่เป็นเบาะนั่งแยก2แถวนะการเข้าออกจะยากนิดนึงเพราะว่ามันก็ต้องพับเบาะตรงนี้ก่อนอันนี้ผมปรับแบบตำแหน่งเมื่อกี้ที่ผมนั่งเลยนะแค่เอนอย่างเดียวนะ อันนี้มีเท้าวางแขนมาให้ ถือว่าตำแหน่งโอเค แล้วก็ตรงนี้สามารถวางนี้ได้จริง โอ้ มีช่อง USB ตรงนี้ด้วย ดีนะดีนะ เรียกว่ามีช่อง USB เนี่ยสำหรับคนทุกแถวเลยนะ แถวหน้าสุดก็มีคอนโซลกลางนะ แถวที่ 2 ก็มีตรงเบาะที่นั่งตรงนี้นะ แถวที่ 3 ก็มีตรงเสาตรงนี้อีก 2 ช่องนะ ก็ถือว่าโอเค แถวนี้ผมว่าตัวเบาะอันนี้ดีมากเลยนะ ดีกว่าแถวเมื่อกี้อีก ถ้ายกขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะ ด้วยความสบายของมันเนี่ยกระจกจะเริ่มเห็นผลตอนนี้นะครับ ใครที่แซวนะว่ากระจกตู้ปลา แต่พอมานั่งข้างในแล้วมันโปร่งทำให้นั่งแล้วมันไม่เวียนหัว อันนี้คือจุดที่ดีจริงๆนะ แต่ว่ากว่าจะขึ้นมานั่งได้ก็ต้องปีนสูงหน่อยที่ผมบอก นี่คือแถวที่ 3 เดี๋ยวเราลองปรับท่านั่งปกติดูนะ แล้วเดี๋ยวเรากระโดดไปนั่งแถว 4 ดีกว่า พร้อมแล้วเราไปนั่งแถวสุดท้ายเลย อยู่ที่แถวสุดท้ายแล้วฮะ แถวที่ 4 ของคันนี้นะ แถวนี้เป็นแถวที่รุ่นที่แล้วเนี่ย ผมนั่งไม่ได้นะฮะใน H1 แต่พอมานั่งคันนี้นั่งได้ แต่บอกไว้ก่อนผมสูง 180 นะครับ การที่ผมจะนั่งได้คือทุกแถวผมต้องนั่งเข่าจะเฉี่ยวเบาะข้างหน้าหมดเลย แนะนำคือคนสูง 180 ครับ นั่งไหนฮะ ไม่ใช่นั่งนอกรถนะฮะ นั่งแถวหน้าสุดจะดีที่สุดนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นคนที่ไซส์เนี่ยตัวลดหลั่นลงมา ผมเข้าไปนั่งข้างหลังอย่างเงี้ย นั่งได้นะครับ แต่เข่าชนเบาะไหมชนเบาะหลังเลย แอร์นะครับ ก็ให้มาทุกจุดเลย เป็นแอร์หลุมๆแบบนี้เนาะ หน้าตามก็เหมือนโตโยต้าคอมมูเตอร์เลยเนาะ ให้มาเป็นแบบเดียวกันเนาะ นะฮะ ไม่วายครับ แถวสุดท้ายนี่ยังมีช่องชาร์จ USB ให้อีก 2 ช่อง ถือว่าดีมากๆเลย พร้อมเข็มขัดนิรภัย 3 จุดอย่างที่บอกไปแล้วนะ มีไฟตรงนี้ให้นะครับ จุดที่จะตินิดนึงคือเบาะแถวสุดท้ายของคันนี้นะ มันไม่เหมือนกับคานิวัลที่มันสามารถพับลงไปเรียบกับพื้นตัวถังรถได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ เอาไว้ข้างหลังได้ ถ้าแถวสุดท้ายเราไม่ได้นั่ง แต่ Staria คันนี้เหมือน H1 เลย ก็คือวิธีการเนี่ยเราพับได้แค่เบาะนั่งนะครับ เดี๋ยวจะลองพับให้ดู วิธีการพับคือเราก็กดคันโยกตรงนี้ แล้วมันก็จะพับไป แล้วเราก็เลื่อนเบาะมาข้างหน้า ทำได้แค่นี้เองนะครับ แต่เราไม่สามารถเก็บเบาะเนี้ยไว้ที่พื้นของตัวรถได้เหมือนกับ Carnival อันนี้ก็คือข้อเสียของ Staria คันนี้นะครับ อ๋อโทษทีครับคุณผู้ชม สบายจนหลับไปเลยฮะ ก็เป็นไงบ้างครับกับการรีวิว Hyundai Staria บนท้องถนนคันแรกๆของเมืองไทยนะครับกับที่สุด ต้องบอกว่ารายละเอียดตัวรถมันเยอะจริงๆ คันนี้นะ เราอาจจะพูดไม่หมด แต่ลองไปดูได้นะในคลิปแนะนำนะครับ ทางขวานะ ถ้าคุณเปิดในคอมพิวเตอร์นะ หรือว่าทาง iPad นะฮะ ก็มีช่องหลายช่องนะ เขาทำไว้ละเอียดมากๆเลยนะครับ ผมก็เคารพพี่ๆเขาเหล่านั้นนะ ก็ไปลองดูติดตามกันได้
ถามว่าคันนี้เมื่อเทียบกับกลุ่มผู้ใช้งานจะเป็นใคร ผมบอกว่ากลุ่มของ Staria หรือแฟนคลับ H1 เดิม กับกลุ่มของคนที่ใช้ Carnival เนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างที่บอกว่า Carnival เนี่ยตำแหน่งเบาะนั่งจะต่ำและความรู้สึกเหมือนรถเก๋งนะรถสูงประมาณ1.75 เมตรเท่านั้นเอง แต่ในขณะที่คันนี้มันเน้นความโปร่งความสูง ผมสามารถยืนในรถแบบนี้ได้ โดยที่หัวก้มนิดหน่อยนะ แต่ว่าเดินไปไหนมาไหนได้ ในขณะที่ผมไม่สามารถทำแบบนี้บนรถเกีย คานิวัลได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องแลกกัน ตัวรถเป็นคนละทรง แต่อย่างที่บอกว่าเขาคือเจ้าของเดียวกันนั่นแหละ แพลตฟอร์มเดียวกันแล้วแต่คุณจะเลือก
สรุปข้อดีข้อเสียของเจ้า Hyundai Staria คันนี้นะครับ ข้อดีต้องยกให้กับความโปร่งภายในห้องโดยสารจากบานกระจกที่ใหญ่ขึ้นทำให้คนนั่งเนี้ยไม่รู้สึกเวียนหัวเลย ต่อให้เป็นรถตู้ทรงสูงแบบนี้ก็ตาม เบาะทุกแถวสามารถนั่งได้จริงนะครับ ยันเบาะแถวสุดท้าย มาจากความยาวของตัวรถที่มากขึ้นกว่ารุ่นก่อน ช่วงล่างต้องถือว่าต้องยกให้เขาเลย สามารถซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นจากรุ่นก่อนเยอะมาก เนื่องจากมีการเปลี่ยนพื้นฐานมาใช้พื้นฐานเก๋ง ต่อให้ขับบนทางขรุขระก็รู้สึกสบายนะครับ หายห่วง เสียงในห้องโดยสารถือว่าเก็บเสียงได้ดี แม้บานกระจกจะใหญ่แบบนี้ก็ตาม รวมถึงระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าอัดแน่น ขนาด Toyota Alphard เนี่ยยังต้องอายให้กับคันนี้เลยนะครับ ข้อเสียเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีอยู่บ้าง อันดับแรกเลยความสูงของขอบประตูล่างของรถเนี่ยนะครับทำให้ผู้สูงอายุหรือเด็กเนี่ยต้องมาลองขึ้นดูว่าก้าวขึ้นได้ลำบากไหม น้องๆปิกอัพยกสูงเลยนะครับ และก็ความสูงของตัวรถที่สูงเนี่ยเกือบจะ 2 เมตรเลยทำให้การเข้าห้างสรรพสินค้าบางที่เนี่ยจะรู้สึกลำบากไปสักหน่อย วัสดุภายในส่วนใหญ่ก็เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ซึ่งรถราคาระดับนี้ควรจะมีแผงบุนุ่มมาให้ได้บ้างแล้ว รวมถึงช่องดีไซน์แอร์เนี่ยยังรู้สึกโบราณไปสักนิด และก็ที่ไม่พูดไม่ได้เลย ดีไซน์ภายนอกภายในตัวรถบางจุดมีการกักสเปคจากเกาหลีตัวท็อปนะ ยกตัวอย่างคือไฟหน้า พอเปลี่ยนเป็นไฟหน้าแบบนี้ปุ๊บ มันเลยลดความหล่อเหลาของตัวรถไปอยู่พอสมควร
คันนี้ครับตัวท็อปรุ่นอะไรนะ รุ่น SEL นะฮะราคา 1.999 ล้าน สิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่ผมพูดบวกกับระบบความปลอดภัยแน่นเต็มคันเลย รักษารถอยู่ในเลน Adaptive Cruise Control เบรกอัตโนมัติ Blind Spot Monitoring เวลาถอยกันกันชนนะครับ แล้วก็ระบบเตือนเปิดประตูทางด้านซ้ายขวาเวลามีวัตถุเข้ามา เยอะแยะมากมายถุงลมนิรภัยรอบคันนะครับ 6 จุดนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาที่เขาให้มา ราคาเมื่อเทียบกับรุ่นเก่า มันจะแพงกว่าตัว H1 Deluxe เนี่ยอยู่พอสมควรเลย Hyundai Staria ตัวเริ่มต้นครับ รุ่น S ราคา 1,729,000 บาท ราคาเท่ากับ H1 Deluxe ตอนก่อนเลย แต่ขยับขึ้นมาใหม่นะครับกับรุ่น Staria SEL นะครับราคา 1.999 ล้าน
สีตัวถังมีให้เลือก 3 สี ถ้าเป็นสีดำ Abyss Black จะจับคู่กับภายในสีเบจส่วนอีก 2 สีที่เหลือคือสีเทา Steel Graphite กับสีเงิน Shimmering Silver จะจับคู่กับภายในสีดำ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ภายในสีดำต้องเลือกสีตัวถังข้างนอกเป็นสีเทากับสีเงินเท่านั้นนะครับ
อันนี้คือก็ต้องยอมรับแหละว่ามันแพงกว่า H1 เดิมขึ้นมา แต่ดูสิ่งที่เขาให้มานะครับ ความตั้งใจในการใช้งาน อุปกรณ์เนี่ยที่เทียบเท่าตัวท็อปที่เกาหลี แต่มีการตัดออกไปบางอย่างเท่านั้นเอง ก็ถือว่ามีความคุ้มค่าอยู่ อยากให้มาลองขับลองสัมผัสกันดูนะครับ แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณนะครับฮุนไดบางนาสำหรับการเอื้อเฟื้อทดลองขับแบบนี้ก็มาลองขับที่นี่ได้นะครับก็มีรถให้ลองขับได้ตามสบายเลยเส้นนี้ ก็ถนนโล่งๆด้วยซ้ำไป และคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับพวกเรา และก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ